สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาออกกำลังกายอีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ ไปสอบถามสมาชิกดูว่าช่วงหน้าหนาวนี้นะครับว่าสมาชิก เขาอาบน้ำมีวิธีการอาบน้ำกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสาวแอลค่ะ
<laughs> จำชื่อตัวเองไม่ได้
สุธิราบอกสิ
พี่
ชื่อป้าแอลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ป้าแอลคนสวย ป้าแอลคนสวยค่ะ
ชื่ออะไรนะครับจำชื่อตัวเองไม่ได้
ชื่อคนสวย
ชื่อคนสวยตอนนี้ช่วงนี้อากาศหนาวนี่เป็นยังไงฮะอาบน้ำ
ก็อาบน้ำอุ่น
แนะนำหน่อยวิธีการอาบน้ำอาบยังไง
อาบน้ำอุ่นค่ะ
อาบน้ำอุ่นใช่ไหมครับ
เช็ดตัวเอา
แล้วเช้าเย็นนี่อาบกี่รอบหรือว่าอาบรอบเดียว
รอบเดียวค่ะ ประหยัดน้ำ
แล้ววิ่งชนน้ำหรือวิ่งยังไง
วิ่งผ่าน
วิ่งหนีน้ำวิ่งผ่านน้ำใช่ไหมอ๋อครับครับแล้วตอนกลางคืนนี่ห่มผ้าไหม
วิ่งผ่านน้ำเลย ผมสิคะ
แอร์เปิดไหมแอร์เปิดไหม
แอร์ก็เปิดค่ะ ทำไม
<laughs>
คนนี้บ้างคนนี้บ้างคนนี้บ้าง
โอเค สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งค่ะ
พี่ชื่อพี่กิ่งเนาะพี่กิ่งแนะนำวิธีการอาบน้ำหน่อยว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยอาบน้ำยังไง
ค่ะ อาบน้ำอุ่น
อาบน้ำอุ่นใช่ไหมเช้าเย็นไหมหรือว่าอาบเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น
ค่ะ อาบเช้าอาบเย็นอะค่ะ
อ๋ออาบตอนเช้าตอนเย็นเลยใช่ไหม
อาบน้ำอุ่นจะได้คลายแบบว่าให้สบายตัว
อ๋อแล้วกลางคืน
ค่ะ ถ้าไม่อาบแล้วมันจะหนาวเรื่อย
หนาวใช่ไหมพี่แล้วกลางคืนนี่เรา ต้องห่มผ้าไหมหรือว่าเปิดแอร์อะไรไหม
ๆไม่ต้องเปิดแอร์ค่ะช่วงนี้ห่มผ้า
ไม่ต้องเปิดแอร์ใช่ไหม ห่มผ้าอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ เอาผ้าปิดคอไว้ด้วย
อ๋อ ผ้าปิดคอใช่ไหมครับโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
กูต้า <laughs> ไม่เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกูต้าพอแล้ว
ชื่
<laughs> ไม่เป็น
อพี่อะไรครับ ชื่อพี่อะไรครับ
พี่โสระยา
พี่สรยาพี่สรยาช่วงนี้ อากาศหนาวนี่พี่อาบน้ำยังไงครับบอกวิธีการอาบน้ำหน่อยว่าอาบยังไง
สองขันแล้ววิ่งเลย
สองครั้งแล้ววิ่งเลยเหรอครับ แล้วตอนกลางคืนหนาวไหมห่มผ้าไหมหรือว่ายังไงหรือนอนยังไง
หนาวสิหนาวสิพัดลมไม่เปิดแอร์ไม่เปิด
หนาวใช่ไหม อ๋อแอร์ไม่เปิดเลยก็อย่างนี้ค่าไฟก็สบายสิไม่มีค่าไฟเพิ่มขึ้น
รถเยอะรถเยอะ
อ๋อครับครับ ขอให้มีความสุขนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ เรากำลังจะออกกำลังกายกันแล้วนะครับ
ประกาศชื่อเราก็ไปนั่งโอ้โหเก๊กหน้าน่าดูเลย
ช่วงนี้สมาชิกกำลังจะ ออกมาเต้นอาราบิกเต้นบาสโลปกันนะครับ บาสโลปแอโรบิกบาสโลป line dance
ผมก็บอกว่าเครื่องเสียงพัง ไม่เขาถามว่าว่างไหมเราก็ไม่ได้เปิดเราก็บอกว่าเป็นงานศพ
เว้นระยะห่าง
ก็ไม่รู้ทันไม่ทันไม่กล้ารับ
ตอนนี้กำลังจะออกกำลังกายกัน ให้ยืนสลับวาง ยืนสลับวางกัน สวัสดีครับชื่อคุณพี่อะไรครับ ชื่อพี่อะไรครับ พี่เงียบ
แล้ว เอาออกไหม
บอกชื่อพี่อะไรครับเงียบกิ๊บ
เอาออก นี่กี้เลยยังไม่ออก
ถ่ายความหล่ออย่างเดียวก็พอ ไม่สัมภาษณ์ก็ถ่ายความหล่ออย่างเดียวก็พอ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมดค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมดค่ะ
ชื่อมดเหรอครับ
ค่ะ
มดกัดเจ็บไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะแล้วช่วงหน้าหนาวนี้อาบน้ำมีวิธีการอาบน้ำยังไงฮะช่วงหน้าหนาว
จะอาบวันละ2 รอบก็เหลือรอบนึง
วันละ2 รอบเหลือรอบนึง
ใช่เพราะมันหนาวตอนเช้า
วิ่งผ่านไหมหรือว่ายังไง ต้องใช้
อาบน้ำสระผมเลยค่ะ
อ๋อแล้วเราต้องใช้น้ำอุ่นไหม
ต้องใช้น้ำอุ่น
ใช้น้ำอุ่นเนาะแล้วตอนกลางคืนนี้นอนห่มผ้าไหมอากาศช่วงเริ่มหนาวหน้าหนาวห่มเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้กำลังฝึกท่ารำกันอยู่นะครับท่ารำท่าเต้นบาสโลมนะครับที่สวน ลุมพินีสีกันนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์สีม่วงนะครับ กำลังจัดท่าจัดทางกันอยู่นะครับ ครูดาวนะครับ อันนี้กำลังครูดาว จบ หลังจากออกกำลังกายแล้วก็วันนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ